เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ผู้สัญจรไปมานะครับ ขณะนี้นะครับวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ ตอนนี้เวลา 15:45 นาทีนะครับถนนทางหลวง เส้นจากกันทรารมนะครับ มุ่งหน้าไปทางยางชุมน้อยนะครับสะพานโมนนะครับบริเวณหาดนางเหงานะครับ ผมพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้านะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้บังคับการนะครับ แล้วก็รับมอบหมายจากท่านรองผู้ว่าสำรวยเกตกุลนะครับ ท่านรักษาราชการแทนผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับให้มาตรวจสอบนะครับรถยนต์ บรรทุกแก๊สนะครับ10 ล้อนะครับ ได้ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับซึ่งเขาปิดการจราจรแล้ว ก็ยังฝ่าฝืนข้ามมาแล้ว กระแสน้ำมันไหลเชี่ยวนะครับแล้วก็ลึกด้วยนะครับปรากฏว่าถูกน้ำซัดลงไป ตะแคงอยู่ข้างถนนเส้นนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็พลังงานจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมากู้รถนะครับ ซึ่ง ภายใน ถังแก๊สนะครับ ขนาดใหญ่เนี่ยมีแก๊ส LPG อยู่จำนวนมากนะครับตอนนี้เราจะปิด การจราจรเส้นนี้ 100% ไม่ให้ พี่น้องประชาชนหรือว่ารถยนต์ต่างๆผ่านนะครับ เพื่อว่าป้องกันอุบัติเหตุจากแก๊สนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนสื่อรวมทั้งสื่อมวลชนที่ได้รับฟังอยู่ขณะนี้ได้เผยแพร่บอกพี่น้องประชาชนเราด้วยครับ เราปิดการจราจรไม่ให้ใครข้ามครับ